อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องฝนหลายแห้งพร้อมเช็คเรดาร์ให้เลยนะจ๊ะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิมีอากาศเย็นในตอนเช้านะจ๊ะและก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสจ้าเฮามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนกันเลยกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารโพนทองโพชัยจังหารเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดท่าตูมศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ราศีสไลโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเมืองจังหวัดยโสธรเขื่องในม่วงสามสิบโพไซนาตาลตาลสุมน้ำยืนบุญทริกสว่างวีระวงศ์กุดขปุ่นจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาถัดมามาเช็คในส่วนของกลุ่มฝนปานกลางอำเภอภูสิงห์ขุนหาญกันทรักษ์โนนคูนกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสำโรงทุ่งศรีอุดมเดชอุดมน้ำคุณนาจรวยสิรินธรโขงเจียมพิบูลมังสาหารศรีเมืองไม้ตะการพืชผลวารินชำราบเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชาคลิปนี้แอดมินขอโตลาไปก่อนขอโทษหลายๆมีเสียงลูกแทรกแซงเสียงลูกรบกวนเนาะจ้ะเนาะไปละจ้าบ๊ายบาย